สวัสดีครับ ร้าน ซี อี Radio นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่า Duplex นะครับของตัว Sender นะรุ่น SD เก้าสี่หนึ่ง Hotel นะครับ ว่ามีลูกค้า อขอเข้ามานะครับว่าให้ทำวิธี การตั้ง Duplex ให้หน่อย นะครับ วิธีการก็มีตามนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ให้ลูกค้ากดไปที่เมนูนะครับ กดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ กดลูกศรนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงตัวคำว่า set off นะครับ ตัว set off เนี่ยเราจะเข้าไปตั้งค่า ส่วนต่างนะครับ ค่าบวกค่าลบของมานะครับ ของความถี่นะครับ ว่าเราต้องการบวกลบเท่าไหร่ นะครับ ก็คือตรงเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าตรงฟังก์ชันนั้นได้เลย นะครับ ก็คือเลื่อนไปจนถึงคำว่า set off นะครับ แล้วก็กดเมนูหนึ่งครั้ง นะครับ หลังจากที่กดเมนูแล้วเนี่ยมันตัวเลขตัวนี้จะกระพริบนะครับ เราก็สามารถที่จะกดค่าได้เลยนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ผมจะให้ลบหกร้อยนะครับ บางทีลูกค้ากดเข้ามามันจะไม่มี มันจะไม่มีค่าเลยนะครับ มันจะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราก็ตั้งค่า offset ตามความถี่บวกลบนะครับ ว่าเราต้องการบวกลบเท่าไหร่นะครับ ตามค่าที่เราหามาได้นะครับ ก็การหาค่า ความถี่บวกลบนะครับ ก็เอาความถี่ ความถี่รับนะครับ ไปลบ กับความถี่ส่ง นะครับ ก็คือเราจะได้ค่า offset ตรงนั้นมานะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นค่าบวกนะครับ ค่าบวกเราสังเกตที่ความถี่ของเรา นะครับ ว่ามันต้องบวกเท่าไหร่นะ สมมุติว่าความถี่รับของเราเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เจ็ด ความถี่ส่งเป็นหนึ่งห้า นะครับ อันนั้นก็คือต้องบวกนะครับ เราก็เอาเอาตัวความถี่หนึ่งห้าเนี่ยนะครับ เอามาลบนะครับ เอามาเอามาลบกับหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ มันเราจะได้ค่าค่าที่ลบออกมานะครับ อย่างเช่นของ repeater ของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าหกห้าศูนย์ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาแล้วก็ค่า สมมุติว่าความถี่ภาครับเขาเป็นหนึ่งสี่ห้าหกห้าศูนย์ นะครับ ของเขาจะเป็นความถี่ส่งเขาจะเป็นหนึ่งสี่ห้า ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ นั่นก็คือเมื่อเราเอาความถี่หนึ่งสี่ห้าหกห้าศูนย์ไปลบกับหนึ่งสี่อ่าไปลบกับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์มันก็จะเป็น ความถี่ duplex ลบหกร้อย นะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาความถี่ที่ได้นะครับ ที่เราคิดหาค่าส่วนต่างที่ว่าจะให้มันบวกลบนะครับ ลบได้ แล้วก็เอามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในค่า offset นะครับ กรณีดังกล่าวมันก็จะเป็นลบหกร้อยนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นลบหกร้อยก็จะกด ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับเราก็จะได้เป็นลบหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะแล้วก็กดเมนูยืนยัน นะจากนั้นเราก็กลับมาที่ ฟังก์ชันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูที่คำว่า set off นะครับเราก็กดเมนูไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกค่าว่าเราจะบวกหรือลบนะครับ กรณีที่ผมได้พูดไปเบื้องต้นเนี่ย มันจะเป็นค่า duplex ลบ นะครับ ก็คือลบหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ เราก็ใส่ค่าลบเข้าไปแล้วก็กดเมนูยืนยัน นะครับ จากนั้นก็กดฟังก์ชันออกมาได้เลยนะครับ จะสังเกต ตัวสัญลักษณ์ของฟังก์ชันทำงานแล้วนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงสัญลักษณ์ลบเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะเมมช่องลงไปได้เลย นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า เราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ค่าส่วนต่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลองกด พี ที ดูนะครับ มันจะลบหกร้อยนะครับ ก็จะเหลือเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เห็นไหมครับ จะเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า duplex บวกลบนะครับ จากนั้นเราก็หลังจากที่เรา ตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็บันทึกช่องลงไปได้เลยนะครับ นะหรือว่าถ้าเราต้องการตั้งค่าโทนต่อเราก็ใส่โทนก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปบันทึกช่องนะครับ เพราะว่า กรณีที่เราบันทึกช่องลงไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขเรื่องของโทนอะไรพวกนี้ไม่ได้ เราต้องไป ลบช่องแล้วก็มาตั้งค่าใหม่ นะครับนะหลังจากที่เมมช่องไปเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราบันทึกช่องหรือว่าเมมช่องไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมานะครับ หน้าจอปกติ นะครับ แล้วก็มากดที่ฟังก์ชันเดิมด้วยนะครับ กดที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะครับ ฟังก์ชันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ กดเมนูอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะตั้งให้เป็น off ไว้นะครับ off ไว้นะครับ แล้วก็กดเมนูยืนยัน ผมให้เข้ามาเมนูนี้ off ไว้เพื่ออะไร หลังจากที่เราเมมช่องเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ช่องที่เราเมมเข้าไปมันก็จะเป็น duplex บวกลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่โทนใส่อะไรก็เราก็ตั้งค่าเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเมมช่องไปแล้วไอ้พวกนั้นก็จะเป็นอยู่ในช่องความจำเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็มาออก ออกที่หน้าฟังก์ชันความถี่ปกติเนี่ยนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเมมช่องต่อไป ที่มันไม่ใช่ช่อง duplex บวกลบอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเผลอเราลืมว่าเราเปิดฟังก์ชัน duplex อยู่นะครับ มันก็จะเมมเข้าไปทีนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ ส่งไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการส่ง มันมันอยู่ในฟังก์ชันของฟังก์ชันบวกลบอยู่นะครับ duplex อยู่ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราบันทึกช่องที่เป็นพวกช่อง duplex หรือว่าช่องที่เป็น repeater อะไรเสร็จแล้วเนี่ยที่เป็นที่มันเป็นค่ารับส่งต่างความถี่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าออกมาแล้วก็มาปิดฟังก์ชันไว้ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเมมช่องเสร็จแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการ หลงลืมของเรานะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราไปตั้งความถี่ปกติแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเรากดปุ๊บอ้าวมันก็ไปยังไปบวกลบอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ไม่ได้สังเกตอีกจะคิดว่าเครื่องพังไปได้นะครับแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็หลังจากที่เราตั้งค่า duplex บวกลบเสร็จแล้ว แล้วก็บันทึกช่องเสร็จแล้วเนี่ยก็แนะนำให้ไปปิดฟังก์ชันที่ ยี่สิบเอ็ด ไว้นะครับ เพื่อที่ป้องกันการ ลืมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับในการ แนะนำการใช้งานการตั้งค่า duplex บวกลบนะครับของตัว Sender เอส ดี เก้าสี่หนึ่ง Hotel นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ถือเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับท่านที่อยากจะให้เอาฟังก์ชันตัวไหน มาแนะนำก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานจะได้จัดทำคลิปแล้วก็จด ในส่วนของความคิดเห็นของลูกค้า แล้วก็เอามา ทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ ได้ใช้งานกันง่ายขึ้น นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดติดตามไว้ด้วย แล้วกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะครับเผื่อมีคลิปอะไรที่เราลงไปใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนกันเข้าไป นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ